เหตุผลที่คุณขอพรแล้วไม่ได้ผลนะคะ คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยบอกว่าทำดีมาตลอดทั้งชีวิต บางคนบอกว่าทำบุญมาตลอดทั้งชีวิต บางคนบอกว่าให้ทานมาตลอดทั้งชีวิต แล้วทำไมคนไม่เห็นค่า ทำไมคนหมั่นไส้ ทำไมคนนู่นนี่นั่น คุณจำไว้เลยนะ การทำบุญคือการให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ การให้ไม่ได้หวังผลตอบแทน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน คุณจะไม่แคร์ว่าใครจะคิดอะไรยังไงทั้งสิ้น เพราะคุณทำจากหัวใจของคุณ เพราะฉะนั้นการขอพรที่ไม่ได้ผลคือการขอพรแล้วอยากได้เลย เหมือนการไหว้พระแล้วมาซื้อหวยหน้าวัดเลย มันน้อยเกินไป จริงๆแล้วสำหรับนิดหน่อยคือการที่คุณจะได้ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ ได้พรที่สมปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ มันต้องมาในจังหวะเวลาที่ใช่ด้วย มันไม่ใช่แค่อ่ะให้แล้วได้ผลมาเลย อันนั้นคุณจะไม่เจอปาฏิหาริย์ คุณจะไม่เจอพรที่ยิ่งใหญ่ เพราะคุณได้รับกลับมาเลยเหมือน คุณซื้อข้าว สี่สิบ คุณก็ได้ข้าวมา คุณได้แค่นั้น แต่พรที่ยิ่งใหญ่คือคุณสะสมมันด้วยความดีงามมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งตัวคุณเองมีคุณสมบัติที่ใช่ อยู่ในสถานที่ที่ใช่ ในช่วงเวลาที่ใช่ พรนั้นมันตอบกลับมาเป็นสิ่งที่คุณเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์คือได้รับเกินกว่าที่คุณคิดไว้มันต้องมาจากการที่คุณสะสมความดีงาม เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณบอกคุณให้คนนั้นให้คนนี้ไม่มีใครเห็นค่า มีแต่คนหมั่นไส้จำคำนี้หน่อยไว้ว่าทำต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วโลกจะให้สิ่งที่ดีงาม ให้พรอันประเสริฐของคุณในเวลาที่ใช่และเหมาะสมในแบบที่ตัวคุณเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ